นี่นะคะ
ยังไม่เห็นหนักว่านั้นห่วย
นี่ เกาคุณแม่ค่ะ คุณแม่คันมาก
เขาดีๆจังเลยเนี่ย
เอาก็เกาเถอะนะ
เห็นอย่างนี้โอ้ยบ่มันคันตัวนี้
เอามันบ่ทันได้ บ่ทันยังยังยังบ่ถึงพอใจอยู่ติมันยังบ่แห้งอยู่ติแม่
บ่
เอาปาดพี่น้องละเบิ่ง เอาไม้เกาแล้วยังบ่อั่น สะทุกสะท้านอยู่สิจังได๋อีกมันสิเจ็บ นี่ติ
อืม
อะโธ่เราคันให้พี่น้องละเบิ่ง
ยังมาตั้งนี้อีกหน่อยเออนั่น
บ่มีตุ่มนะจ้าละเบิ่ง บ่มีตุ่มจะคันอีหยังอีแม่
คืนน่ะเออลงมาลงไปตำจังหน่อยเออแม่หู
คันบ่มีตุ่ม คันแบบซื่อๆ
นี่มาเขาหัวเศร้า
เอาแม่ดึงเสียขึ้นดู
นี่แม่เขานี่มาเขาหัวเศร้าอยู่วัดก็ซ้ำนั่นแหละ
พี่น้องละเบิ่งเกา มือมันเกาบ่ถึงต้องใช้ไม้ ใช้ไม้ค่ะ
เรียนบอกเนาะเขาพูดว่าด้วย
แนวเกามันเกาบ่ถึง มันปลายมันถูเบิดแล้วเลยใช้ไม้เกานี่เห็นบ่นี่ นี่ละพอไป
เอาเลย
เกาโลดพะนะละว่าเขาแห้งๆว่าซั่น
ยัง ใช้ยาเราก็บ่ใครว่าหันเศร้าขั้นอะไรลูกสาวมาขั้นอีกไหมมาขั้นเลียมขางเนี่ยอีกเนี่ยขางเสีย
ปาดเถ อ พี่น้องเอ้ยละเบิ่งเกา อือสิกูสิโพสต์บัดนี้ล่ะ
เมื่อเขาอยู่บ่อนนี่ก็มีอยู่เสียก็มีมีจังว่าจักอันเด้ศึกษาว่านางของเจ้าเขา
โพสต์เด้อโพสต์เด้อนี่เด้อสิลงสิลงเนี่ย เอาพี่น้องแล้วเบิ่งนี่เกาแบบใหม่เอาเบิ่ง ไฟกันมือเกาบ่ได้ไม้จับก็เกาบ่ได้นี่มึงเราคันไหมพี่น้องบ่มีตุ่มเด้อจ้าละเบิ่งแต่เราคันอีหยังเราคันคัน
มันนี่อืมอืม อืมอืม ขั้นเดียวขั้นอย่าง
เกาอีแม่
เรียกจางเรียก
ปวดมึงดูแล้วแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่าผู้ขาทางคอย
เห็นบ่มี เออเออ
ทางแห้งๆ
เออเออเออ กังเว้นอาบน้ำก็ไทยไทย
พอไปมันสิเจ็บ
บ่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 เก็บกังเว้นก็หูองค์มังปอนมันคนตะกี้อาบบ่นี่หูได้นี่
อืม ตุกตาย เอ้ย มึงว่า
เอาเสียใส่องค์
อืมว่า
องค์นี่หนาดีดีนอก
แล้วว่าเราไปถูหลังองค์พะนะ
หลังองค์เห็นเสีย
เอาพอแล้วมันสิเจ็บอืมโอเคจบ
คันก็ยุบยุบก็นอนจอเด้ ศึกษาบ่ได้บ่จะให้